สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับ เฮ้ยเชี่ยไปเฮ้ย
เดี๋ยว สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมไมค์กี้x2นะครับ แล้ววันนี้ ผม จะมาทำสิ่งที่ผมเคยทำมานานแล้วในช่องนี้นั่นก็คือการทำอาหารสไตล์ไมเก้นี่ผม จะมาทำไอ้เหี้ยมันเข้ากล้องแล้ววันนี้นะฮะ
โจ
ผมก็จะมาทำสิ่งที่เรียกว่าเค้กแต่เป็นเค้กที่ไม่ต้องใช้เตาอบนะฮะสุดยอดไหมฮะคุณกิตดี กิตดีใครวะ สุดยอดไหมฮะ
สุดยอดเลยครับ
แล้ววันนี้ ที่ผมได้ครัวที่ดูดีแบบนี้มา ก็เป็นเพราะคนคนนี้ซึ่งมีชื่อว่าเหลาดึบส่วนคนนี้เหลาไดผมเหลากึบด่างนะฮะวันนี้ผมจะมาใช้ครัวของเพื่อนของผมมาทำสิ่งที่เรียกว่าเค้ก วัตถุดิบของเรา มีนมอะไรก็ได้ที่เป็นนมจืดหรือเป็นนมหวานก็ได้นะฮะ
แม่
วัตถุดิบต่อไปนะฮะ สิ่งที่เรียกว่าฟันโออะไรก็ได้โอริโอหรือฟันโอก็ได้นะแต่ฟันโอแม่งได้เยอะดีกูเลยชอบนะโอเคนะวัตถุดิบสุดท้ายนะฮะ ไข่นะฮะ
ก็แตงโมนะฮะ
แตงโมผ้ามึง
ไม่ใช่พี่เป้เอเอไฟเยอร์
เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะฮะว่าวิธีขั้นตอนเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะฮะวัตถุดิบแรกนะที่เราไม่ใช่วัตถุดิบวัสดุแรกที่เราต้องใช้นะนั่นคือโค้กนะฮะ โค้กอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยบ้านมีโค้กหลายอันนะมั้ง โคตรหนักไอ้เหี้ย
เอาโคบ้านเบา
ขั้นตอนต่อไปนะฮะ
อย่าโกรธกันเลย
ช่วยผมฉีกหน่อยนะฮะ
ได้ได้ใส่กันครับเนี่ย
ตอนนี้นะฮะเราก็แยกครีมกับตัวคุกกี้ออกหมดแล้วนะฮะส่วนอันนี้นะก็ทิ้งไปนะฮะแล้วเราก็จะมาเริ่ม
เฮ้ยใครเก็บอ่ะ
ขั้นตอนมึงไงครับ
เอาจะเหลืออะไร
เจ้าของบ้านเนี่ยเก็บซะ แล้วตอนนี้นะก็ถึงขั้นตอนการตำให้มันละเอียดนะตำมันให้แหลกอย่าให้มัน เหลือแม้แต่ชิ้นโอ้เจ๊เจ๊แม่แม่เพียเรามาเริ่มตำกันเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องตำอย่างนี้ตำจนกว่ามันจะละเอียด จะเป็นอะไรเป็นเหี้ย
เอา
การตำเนี่ยมันจะค่อนข้างมีเสียงนะฮะแล้วมันจะไปรบกวนข้างบ้านนะฮะเราก็ต้องเปิดเสียงรบกวนนะฮะเราต้องพยายามทำเสียงรบกวนด้วยนะฮะ อ๋อ ให้มันโหลดโมเดลตัวละคร โอเคโอเค ตอนนี้เราก็ตำให้มันละเอียดแล้วนะฮะ พอมันละเอียดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย
ไหนครับ
เราก็หาถ้วยนะฮะเดี๋ยวกูไปหาถ้วย
เอ้ย เดี๋ยว โอ้พัง
นี่ใช้ได้ปะ
อ่ะได้ ไม่เอาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยถ้วยสแตนเลสไม่มีอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยมีคนขโมยกินเลย
เอ้ย
เราเอาถ้วยนี้แหละสวยดิ กูชอบ
แต่ไว้ปะ
ใส่แม่งแบบหูตาแตกไม่มีการตวงอะไรทั้งนั้น ใส่แม่งแบบไม่มีการกลัวหก ใส่แบบหูตาแตก นี่ โอเค
ทำไงก็ได้
ต่อไปนะฮะเราก็ต้องเริ่มขั้นตอนนะการใส่นมนะเราต้องใส่นมนะ กรรไกรอยู่ไหนฮะ
เออ
กรรไกรฮะ
อ๋อนี่ครับ
อ๋อให้ตายเถอะเปลี่ยนที่ก็ไม่บอกแทงไม่นะฮะเราก็มาตัดกันนะฮะ
ครับ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้น้ำแตกเราเทนะฮะ
พี่กลัวไม่หกเหรอครับ
มึงแบบไม่เกรงใจผู้หญิงเลย
โอเคนะเราก็ เทไปทั้งกล่องเลยนะ
แม่งล
เททั้งกล่อง แล้วก็ใส่ไข่นะ
โคตรเท
จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะใส่แล้วมันจะนุ่มนะฮะ
ำบ้านกู
แล้วก็ไข่ฟองหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ใช้ตะกร้อนะฮะ
เจ้าของบ้านแบบกำหมัด
ตีให้มันเข้ากันนะฮะ เราก็ตีแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้ากันนะฮะมึงต้องไปทีโพสก่อนต้องไปทีโพสก่อน
ต้องทีโพสด้วย
ต้องให้มันโหลดตัวละครก่อนนั่นแหละโอเคโอเคโหลดละ แล้วขั้นตอนต่อไปพอเราตีให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะฮะ แล้วเราก็ใส่ครีมนี่เข้าไปเลยนะฮะ
แล้วก็แดกไม่ได้แล้วก็แดก
โอ้ยแล้วพอเราใส่ครีมเข้าไปแล้วนะเราก็ทำการคนให้มันเข้ากันนะฮะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมพิมพ์แล้วนะว่าเราจะใส่ในพิมพ์ไหนนะฮะเราก็ต้องหาพิมพ์แล้วนะบ้างมีพิมพ์ปะ
ขอทุกอย่างไอ้เหี้ย
อันนี้ก็น่าจะได้นะ ไม่ใหญ่ไปหรอกมั้ง ไม่ใหญ่ไปหรอก อ๋อดีมกูรู้แล้วดีม ใช้ถ้วยนี่อีกถ้วยนึง <laughs>
โอ้ ไม่ได้แตกต่างนิดเดียว
อันนี้นะฮะเราต้องทาน้ำมันเอ้ยเหี้ยบ้านมีนี้ด้วยเหรอพอดีเลยบ้านกูไม่มีแต่ เราต้องเอาเนี่ยทาน้ำมันพืชนะหรือน้ำมันที่อะไรก็ได้นะที่มันหล่อลื่นนะฮะ โอเคนะฮะ
หล่อลื่น ตอบได้ไหมต้องการสิ่งใด
โอเคนะฮะ เราก็ต้องจุ่มอันนี้นะแล้วก็เอามาทาในพิมพ์นี้เลยนะฮะ ว้าวสุดยอดไปเลยสุดยอดพ่อมึงไงเหี้ยมึงอะที่นั่งอยู่ตรงนั้นอะไอ้หน้ารอ
พูดอะไร
เซ็ตหยอกกันมา
มาเลยพี่ขึ้นห้องกับกูมา
จัดไปเหี้ยไปเลย
ไป
แล้วเราก็ ทาให้มันเข้ากันเอ้ยทาให้มันทั่วเลยนะฮะทั่วพิมพ์เลยนะฮะ โอเคนะฮะ
เอาเกมเลย
เราก็ได้แล้วนะแล้วหลังจากไปเราก็เทนี้ลงมาใส่นี้เลยเอ้ยผู้ช่วยเอ้ยเทนี่ใส่นี่หน่อย มา
ได้ครับพี่
มิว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  โอ้โห เราก็เทใส่นี่เลยฮะยาวหกสักเม็ดนะหกสักเม็ดกูไล่ออกบ้านนะ
ได้เลยครับพี่
เจ้าของบ้านทำหกกูไล่เจ้าของบ้านออกบ้าน
ถือดิ
ใช่บ้านกูเนี่ย
จัดไปนะฮะ แล้วก็เทลงไปเลยนะฮะ ดูดีมากเลยจะ ดูดีมากเลยจอร์จ นี่แล้วเราก็จะเอานี้นะฮะบ้านมึงแม่งมีทุกอย่างเลย แล้วก็เอานี้ปาดลงมานะฮะให้มันไม่เหลือ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเหรอ
ระวังจานแตกนะเว้ยเราไม่มีตังค์ซื้อจ่ายเขานะเว้ยโอเคหลังจากนี้เราก็จะทำเราก็จะเตรียมหม้อนึ่งแล้วก็เข้าหม้อนึ่งละเอียดเราจะเข้าหม้อนึ่งกันแล้วนะฮะโอเคไปเลยนะฮะ
เย็ดตูดกัน
บอลเป็นปัญหาใหญ่
อะไรวะ
แก๊สหมด
จริงดิไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ก็เรียบร้อย
บอล
เจ๋งวะเนี่ย
เดี๋ยวนึงนะ
ขอสาระ
เปิดแก๊สยังอ่ะ
ฮะ
เปิดแก๊สยัง
โอเคยัง
แบบนี้ มาดิ โอ้กูพังพอ
Damn shit
ภารกิจล้มเหลวนะ
Mission fail แก๊สหมดนะฮะตอนนี้นะเราก็ต้องใช้อันนี้แทน แก๊สฉุกเฉินมีป่าวะไอ้เหี้ยเนี่ย เอ้ยมีเจ๋ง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 ที่จุดแก๊สอยู่ไหนวะ
ชีวิต
ไอ้เหี้ยมีแก๊สไม่มีที่จุดแก๊ส
ยังอยู่อยู่เนี่ยรถไฟแล้วเนี่ย
ยังอยู่อยู่ เราเจ้าของบ้านไปเอาที่จุดแก๊สนะฮะแล้วเราก็ต้องทีโพสรอให้โมเดลโหลดก่อนนะฮะ อุ้ยควงแบบนี้เซ็ตหย่อเลย ตอนนี้นะฮะเราก็ต้องออกไปซื้อนะมึงเอาตังค์ยังอ่ะ
ไม่อันนี้เดี๋ยวไปหาข้างนอก
อ๋อ ให้ตายเถอะพระเจ้า แดดก็ร้อน เดี๋ยวผมขอใส่รองเท้าผมก่อนแล้วกัน
แล้วก็ต้องปีนไปนี่นะ
เออต้องปีนออกไป มาวางไว้ โอเคนี่วางให้มันตรง
จริงเหรอวะเขาทำอย่างนี้จริง
ทำงี้ที่หนึ่งอ่ะมึงไม่รู้จักอ่ะ แล้วเราก็อันนี้นะ
เพื่อ
โอเคนะฮะเราก็ใช่มันต้องครอบอยู่แล้วโอเคนี่เราวางนี่ตรงกลางเลยนะฮะแล้วเราก็ต้องรอมันสุกนะประมาณ20-30 นาทีนะฮะ
ว่ากูก่อนครับ
โอเคตอนนี้มันก็ได้แล้วนะครับหลังจากที่เรารอกันมากว่าครึ่งชั่วโมงนะฮะนี่นะคือหน้าตาของมันอาจจะมีถุงบังอยู่เพราะว่า เดี๋ยวไอ้น้ำมันลงไปนะเราต้องใช้ถุงบังไว้ด้วยนะฮะ นี่ ดูตามัน เอาไอ้เหี้ยกล้องเป็นฝ้าจับมันขึ้นมานะฮะ ระวังแตกนะค่อนข้าง อันตรายอยู่เนาะโอ้ยร้อนร้อนไอ้เหี้ย แล้วเราก็จะเอา มีดมาซับมันออกนะฮะ เราจะทำการแซะมันออกนะฮะทางด้านนี้นะฮะ แซะมันออกมาเลยนะฮะเดี๋ยวมันก็ออกเองนะฮะ ออกง่าย เหมือนใช้น้ำยาหล่อลื่นเลยโอเคนะฮะ หลังจากที่มันได้แล้วนะฮะ เราก็ทำการคว่ำมานะฮะขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่นะฮะ มีนะฮะ แล้วก็เคาะมัน มึงเชื่อกูเปล่าว่ามันไม่ออก โอ้โหเลอะอีกไอ้เหี้ย ตอนนี้เจอปัญหาใหญ่แล้วนะ เราใส่น้ำมันน้อยไปนะ ไม่ออกว่ะ มึงไม่ออกไอ้เหี้ย ร้อนร้อนร้อน ไม่ออกว่ะ เราผิดพลาดอะไร โอเคนะฮะเราออกมาได้แล้วนะแต่เค้กหลุดนะฮะ โอ้แล้วดูดิเหี้ยมันโคตรนิ่มอ่ะไอ้ซี ดูมันสิ พอไม่ออกไอ้เหี้ย เราจะเก็บทุกเม็ดทุกเหนียวนะฮะ เราเสียดายนะฮะ แล้วเทไปเลยนะ โอเค นี่ครับ คือเค้กฟันโอ ที่ผมได้ทำขึ้นมา โอ้ใช่ให้ตายเลยพระเจ้ามันดูสวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ มาโอเคเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะฮะ ยังไม่ชัดนะขออีกที จืดไหน <laughs> ลืมใส่น้ำตาล ไม่เป็นไรนะอันนี้ก็มีแค่นี้นะแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนฮะ บ๊ายบาย
จบแบบนี้เลย
จบไหมอย่างนี้
ខមេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួចខិសមុខឈិមត្រាត់ខមេវសំទ្រាវខបនួនខបរុងជុងខមេវសំបរុងខជុងតែប្រាំងណាំ។